ท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์เขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตหารือท่านประธาน เรื่องเกี่ยวกับเ, เวลาในการพูดนิดหนึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการตกลงกับท่านประธานสมศักดิ์ไว้ ว่าจะให้เวลาผมไม่เกินสิบสองนาทีซึ่งผมมีข้อมูลที่เป็น PowerPoint และไม่ซ้ำใครเลยคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากขออนุญาตท่านประธานให้กรุณาให้เวลาผมด้วยนิดหนึ่งเถอะครับ
ท่านจะพูดกี่นาทีคือเขากำหนดให้ท่านเจ็ดท่านจะพูดสิบสิบห้าเดี๋ยวฝ่ายรัฐบาลไปหักของท่านเอง
ครับ ครับแต่ว่ามีการตกลงกันแล้วฮะผมไม่อยากให้เป็นการกดดันนะท่านประธานนะแล้วก็เป็นการรักษามารยาทการประชุมด้วยครับท่านนะ
ท่านไปตกลงกับวิปรัฐบาลเขานะครับเชิญครับ เชิญนะ
ครับ ท่านประธานครับ การอภิปรายของผมในวันนี้จะพูดถึงเรื่องอภิมหาภัยพิบัตินะฮะ ผมนั่งฟังมาสองวันก็รู้สึกว่ามีความไม่สบายใจ เพราะรู้สึกว่าหลายท่านเนี่ยยังซ้ำเติมสถานการณ์ วันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากไม่อยากให้พวกเรามาซ้ำเติมสถานการณ์ และสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนเสนอ จะเป็นการตีแผ่ความจริงให้หลายคนที่ไม่เคยได้รับรู้สถานการณ์ที่แท้จริงคืออะไรได้รับรู้หมด และอยากจะเสนอยุทธศาสตร์ในการแก้อย่างเป็นระบบด้วยว่าจะทำยังไง และถ้าฟังจากผมแล้ววันนี้งบประมาณที่ตัดกันไปตัดกันมาเนี่ยผมมั่นใจเลยครับจะไม่ตัดและจะเพิ่มงบประมาณอีกมากมายเลยครับ ขอสไลด์ขึ้นเลยนะครับผมขอใช้ PowerPoint นะฮะตามที่ได้รับอนุญาตแล้วนะฮะ วันนี้ผมบอกว่าโลกเนี่ยกำลังวิกฤตหนักเลย ด้วยน้ำมือของมนุษย์นะครับ ตามผมดูต่อไปนะครับ มนุษย์เราเนี่ยทำร้ายธรรมชาติทุกรูปแบบเลย ทั้งป่าไม้ก็ถูกทำลายขยายเมืองอุตสาหกรรม อย่างที่ไม่มีการระแวดระวังว่าจะไปขวางทางน้ำหรืออะไรสร้าง pollution มากมาย นะครับ สไลด์ต่อไปเลยครับเร็วหน่อยนะเวลามีจำกัดภาวะโลกร้อนนะฮะท่านดูสิครับว่า วิกฤตน้ำมหา พิบัติภัยอุทกภัยเกิดขึ้นทั้งโลกเลยนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย สถานการณ์วันนี้ เป็นการสถานการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตไปทั้งโลก เมื่อธรรมชาติเปลี่ยนแปลง ท่านดูนะครับ อิทธิพลของพายุต่อสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นะฮะมีมรสุมเหยียบเข้ามาในประเทศไทยห้าลูกด้วยกันนะท่านประธาน ท่านเห็นเส้นสีแดงไหมครับ ลูกที่หนักที่สุดเลยเนี่ยนะครับ ก็คือ นกเต็นนะฮะ ตัวที่ทำให้เกิดปัญหาหนักที่สุดเลยมาถล่มทีเดียวห้าลูกนะครับฝนตกติดต่อกันเกือบสิบเดือน แล้วอะไรจะทานไหวล่ะครับ ท่านดูนะครับผมขอเปรียบเทียบสถานการณ์สามยุคนะครับเห็นพูดกันมาหลายครั้งแล้ว เมื่อปีสองสี่แปดห้า ที่บอกว่าน้ำท่วมหนักที่ พระรูปส่งมาท่านดูในรูปนะครับยังพายเรือร้องเพลงกันอยู่เลยครับ แปลว่าอะไรครับวันนี้น้ำท่วม ไม่เหมือนกับสมัยนั้นนะฮะคราวนั้นน้ำท่วมนี่เขาเรียกว่ายังมีความสุข ธรรมชาติสมัยนั้นยังสมบูรณ์มากเลยท่านประธานฮะ ไม่ต้องมีเขื่อน ไม่มีอะไรขวางทางน้ำ แล้วก็ระบายน้ำได้ตามธรรมชาติ ไม่มีอุตสาหกรรมบ้านก็เป็นทรงไทยเป็นทรงที่พร้อมจะหนีน้ำได้ตลอดเวลาแต่วันนี้มันไม่ใช่ สไลด์ต่อไปเลยครับ มาดูยุค สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เขาเรียกอภิมหาภัยขนาดย่อมย่อมนะครับเขาพิมพ์ผิดนะฮะ ธรรมชาติเสื่อมโทรมไปพอสมควร น้ำไม่ล้นเขื่อนตอนนั้นยังมีเขื่อนแต่น้ำยังไม่ล้น แล้วก็มีการสร้างเรื่องสิ่งกีดขวางทางน้ำเริ่มมีบ้างแต่ไม่มากเหมือนปัจจุบัน เริ่มมีระบบระบายน้ำแต่ก็ไม่เพียงพอแล้วก็เริ่มมีอุตสาหกรรมเข้ามา มาเปรียบเทียบของ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดีกว่า เขาเรียกอภิมหาอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ ท่านดูนะครับว่าธรรมชาติวันนี้เสื่อมโทรมหนักที่สุดและวันนี้ธรรมชาติกำลังพิโรธ น้ำล้นทุกเขื่อนล้นจนปล่อยจนไม่รู้จะปล่อยยังไงแล้วนะครับสปิลเวย์เต็มหมดเลยนะครับทุกเขื่อนเลย สร้างทุกอย่างขวางทางน้ำไหล นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนยอมรับกัน และวันนี้เรามีระบบระบายน้ำนะครับอย่างดีมากเลย แต่ว่ายังเอาไม่อยู่ อุตสาหกรรมต่างๆก็ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดขวางทางน้ำทั้งสิ้น และบ้านก็เป็นบ้านทรงรับน้ำ ผมเปรียบเทียบสามสถานการณ์ให้ทราบเพื่ออะไรครับ เลิกทะเลาะกันได้แล้วครับเลิกโทษกันได้แล้วครับวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามวลน้ำครั้งนี้เนี่ยหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ ขอสไลด์ต่อไปนะครับ ผมจะเปรียบเทียบคู่ชกให้ดูนะครับว่าคู่ชก นะครับระหว่างธรรมชาติกับท่านนายกหญิง ที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรของเราเนี่ยมันสมดุลกันแค่ไหนท่านดูนะครับ เป็นการต่อสู้กันระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ ท่านมาดูปีกธรรมชาติก่อนนะครับ ธรรมชาติซึ่งกำลังพิโรธอย่างหนักเลย ผมเรียกว่าฝนพันปี มีมรสุมห้าลูกถล่มเข้ามาในไทยอย่างยับเยิน ทุกเขื่อน จมน้ำหมดเลยนะครับน้ำล้นทุกเขื่อน มวลน้ำกว่าแสนล้านลูกบาศก์เมตรถาโถมเข้ามา ในกรุงเทพมหานครของเราถล่มตั้งแต่ภาคกลางน้ำจมเป็นบาดาลไปหมด นะครับและน้ำทะเลก็หนุนสูงสุดมารับจังหวะพอดีมวลน้ำขึ้น นะครับ เขื่อนต่างๆที่เรากั้นไว้เล็กๆเนี่ยพังหมดพนังก็พังหมดนี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้ซ้ำเติมน้ำท่วมอย่าไปโทษเขื่อนพังนะครับต้องโทษว่ามวลมวลมวลน้ำมันใหญ่จริงๆใครก็เอาไม่อยู่ นะครับหลายเมืองนะนิคมอุตสาหกรรมจมบาดาลหลายเมืองก็จมบาดาล คนกว่าล้านคนตกงานกระทบหลายล้านชีวิต หลายล้านคนไร้ที่อยู่ทั้งหมดนี้เป็นการเพิ่มภาระให้ปีกรัฐบาลทั้งสิ้น ท่านตามผมมาดูนะครับแล้วคู่ต่อสู้ของธรรมชาติคือใคร อย่างที่ผมกล่าวเรียนคือท่านนายกหญิงที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะครับ ประการที่หนึ่งเลยทั้งประเทศไม่เคยมีประสบการณ์เลย ประเทศไทยเคยมีไหมครับประสบการณ์มวลน้ำมากขนาดนี้ใครที่ว่าเก่งแน่จริงเนี่ยขอให้ออกมาสิครับอย่ารอให้หวยออกแล้วก็ออกมาวิจารณ์หนึ่งสองสามสี่ห้าโถเอ้ย คนขี่สำล้อยังวิจารณ์ได้เลยไม่ต้องใช้นักวิชาการเลยครับ และเป็นรัฐบาลเพียงไม่ถึงเดือนเลยนะครับก็เจอภัยพิบัติอย่างรุนแรง ตั้งแต่ครั้งแรกก็เจอที่บ้านของพื้นที่เลือกตั้งของกระผมนะฮะคือตำบลน้ำไผ่ หนักหนาสาหัสที่สุดท่านนายกก็ขึ้นไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็ไม่กลัวอะไรเลยนะครับเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่ง สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือท่านดูโครงสร้างของปภสิครับเล็กกระจิตนิดเดียว เครื่องมือก็ไม่มีอะไรเลยปภคืออะไรครับคือสั่งผู้ว่า แล้วผู้ว่าก็สั่งคนในจังหวัดอันนั้นผมเห็นการทำงานที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ตำบลน้ำไผ่เนี่ยท่านนายกยิ่งลักษณ์ถึงกับเอ่ยปากเลยบอกว่าโครงสร้างปภเนี่ยต้องปรับแน่อย่างนี้รับไม่ไหว ขอให้ท่านรับทราบไปด้วยนะครับก่อนที่จะโจมตีกัน หลายหน่วยงานไม่พร้อมที่จะประสานงานผมใช้เครื่องหมายคำถาม ซึ่งประเด็นไม่อยากเป็นการโจมตี ทำไมถึงไม่พร้อมที่จะประสานงานครับ มีวาระอะไรซ่อนเร้นไหมท่านคิดกันเอง ตั้งศูนย์สปภประกาศพรบสามหนึ่ง สามสิบเอ็ด ตั้งขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันทำกันเต็มที่ปรากฏว่ายังไงครับเครื่องมือมีไหมครับ ข้อมูลที่ว่าน้ำมีเท่าไหร่กันแน่เนี่ยใครตอบได้บ้างครับแน่จริงออกมาประกาศตัวสิครับว่าผมเนี่ยบอกไปแล้วข้อมูลน้ำมีเท่านั้นเท่านี้ ไม่มีเลยนะครับผมขอท้าเลยนะครับอย่าพูดตอนหวยออก นักวิชาการนักวิชาเกินรู้มากข้อมูลสับสนพูดวกวนไปหมดไม่รู้จะเชื่อใคร สื่อหลายแขนงนะครับหลากหลายแบ่งขั้วสร้างภาพจัดฉากกันเยอะแยะไปหมดเอาความจริงมาพูดกันไปแจกถุงยางชีพไม่กี่จุดแล้วก็บอกว่าเนี่ยรัฐบาลไม่ดูแลจะดูแลได้ยังไงล่ะครับมันเสียหายหนักกันเป็นล้านล้านครอบครัวนะครับท่านประธาน มีผู้หวังดีประสงค์ร้ายมากมาย ชาวบ้านเดือดร้อนกดดันทำให้รัฐบาลบริหารลำบากนี่คือคู่ต่อสู้ระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ท่านเปรียบเทียบดูเองนะครับ ผมอยากจะบอกว่าต่อให้สิบนายกยิ่งลักษณ์เลยต่อให้ร้อยผู้นำระดับโลกเลยนะครับไม่มีใครเคยเอาชนะธรรมชาติได้เลยครับ ท่านดูสไลด์ต่อไปนะครับนี่คือมวลน้ำมาจากกิสด้านะครับผมเอาข้อมูลจากข้อเท็จจริงมาทั้งหมดเลยเสียดายเราได้เฉพาะมาถึงว่าตั้งแต่วันที่ห้า มีมวลน้ำทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรก็ยังไม่มีใครกล้ายืนยันเขาถามว่าจิสด้าเอามาจากไหนเวลาชี้แจงมานักวิชาการหลายคนก็ขัดแย้งบอกว่ารับไม่ได้ยังไม่อยากเชื่อเอาละครับเรามีเท่านี้ก็ต้องเชื่อกันไปก่อน นะครับ วันนี้รัฐบาลยิ่งลักษณ์สู้ปัญหาภัยพิบัติยังไงอย่างที่ผมกราบเรียนคือตั้งศูนย์ปภประกาศพรบสามหนึ่ง แก้ไขปัญหาเป็นระบบมองผลกระทบรอบด้านแล้ว นะครับนายกหญิงเหล็กสวมหัวใจราชสีห์ทุ่มสู้กับภัยไม่เหนื่อยไม่ท้อ แต่บางทีที่มีความรู้สึกนะฮะขอบตาแดงๆไปบ้างนี่เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยมีความรู้สึกเจ็บปวดแล้วเสียหายหนักท่านสงสารประชาชนคนก็โจมตีว่าอ่อนแอร้องไห้อย่างนี้เลยครับความเป็นธรรม ระดมความทุกความคิดทุกภาคส่วน ต้านสู้มวลน้ำแต่ความคิดที่มาก็มีข้อจำกัดอย่างที่กราบเรียน อ่อมน้อมถ่อมตนอดทนน้อมรับฟังคำเห็นทุกคน แต่แล้วเป็นยังไงครับอย่างที่บอกข้อมูลมันสับสนจริงๆฟังยังไงก็ตีความไม่ไม่ตก ผันน้ำไหลป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจไข่แดง ประชาชนที่เดือดร้อนก็ไม่ยอมก็มาพังถุงยังชีพมาพังถุงเขาเรียกบิ๊กแบ็กนะหรือว่าพังพนังกั้นน้ำ อพยพหาที่พึ่งพิงให้ประชาชนระดมอาหารทั้งสั่งมาจากต่างประเทศเพื่อลดการโกงราคา แจ้งเตือนภัยทุกจุดทำความเข้าใจด้วยใช้กฎหมายอย่างอ่อนโยนนะครับเพื่อพยายามหลีกเลี่ยง ขอสไลด์ต่อไปนะครับความขัดแย้ง ท่านดูนะครับภาวะระดับน้ำทะเลหนุนนะครับผมเปรียบเทียบกับการปล่อยน้ำลงไปในน้ำเจ้าพระยาหนึ่งเดือนเต็มๆย้อนหลังเลยนะครับ ท่านดูเส้นกราฟสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินนะครับสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบเลยแปลว่าทางกรมชลประทานก็ดีรัฐบาลก็ดีปล่อยน้ำลงในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อระบายเป็นสายหลักเนี่ยอย่างดีที่สุดแล้ว อย่าไปโทษกรมชลประทานเลยเสียดายมันมีเส้นกราฟอีกเส้นหนึ่งนะผมอยากจะโชว์ที่คนพยายามโจมตีนักหนาว่ากรมชลประทานก็ดีกระทรวงเกษตรก็ดีรัฐบาลก็ดีทำไมปล่อยให้น้ำล้นเขื่อน กราฟเส้นนั้นบอกว่าในปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สามปีเต็มๆปรากฏว่ายังไงท่านทราบไหมครับน้ำในเขื่อนเกือบจะแห้งเลยเหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอนก้นเลย พอมาปีห้าสี่มีโอกาสเก็บน้ำได้เขาบอกน้ำขึ้นต้องรีบตักใครไม่ตักก็โง่แล้วไปโทษอะไรกรมชลประทานแล้วครับท่านดูความจริงบ้าง เพียงแต่มันเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดก็คือใครจะไปรู้ได้เรามรสุมมาทีเดียวห้าลูกอย่างที่ผมให้ดูแผนที่ เอาความเป็นธรรมความเป็นจริงมาว่ากันดีกว่าอย่ามาโจมตีกันเลย นะครับทุกคนเขาทำดีที่สุดแล้วผมจะให้เหตุผลเลยว่าทำไมเขาถึงไม่ระบายน้ำในตอนนั้นหนึ่งจำเป็นต้องจัดเก็บเพราะไม่รู้ว่าจะแล้งลงไปอีกเมื่อไหร่ สองนะครับมรสุมมาเร็วเกินกว่าที่คาดคิดทำให้น้ำท่วมเร็วน้ำท่วมปล่อยไม่ได้ปล่อยชาวบ้านข้างล่างก็บอกว่าเดือดร้อนเกิดบารกรรมโมเดลในช่วงนั้นพอดีท่านหลับตานึกภาพดูดีๆ เห็นไหมครับแล้วฝนที่ตกมากระหน่ำแบบฝนพันปีห้ามรสุมจริงๆเลย นะแล้วก็การระบายน้ำทั้งระบบเนี่ยมันขอความร่วมมือลำบาก บางทีกรมชลประทานทำมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมาถึงติดกึกชายแดนจุดหนึ่งเดี๋ยวจะชำแหละให้ดูว่าคืออะไร สรุปนะครับเขาทำอย่างมีหลักการเป็นระบบแล้ว นะครับผมไม่อยากให้มาเป็นประเด็นการเมืองเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านรัฐมนตรีธีระก็นั่งอยู่ตรงนี้ท่านก็ทำดีที่สุดนะฮะผมได้ได้ทราบว่าท่านเป็นคนที่มีหลักการในการทำงาน ขอสไลด์ต่อไปนะครับ ผมจะเปิดเผยความจริงท่านดูนะครับลูกศรวิ่งลงมาแล้วเห็นไหมครับ ทิศทางการระบายน้ำนะครับลงทะเลมีทั้งหมดเจ็ดช่องทาง แต่วันนี้ที่ไฮไลท์คือท่านดูที่กทมนะครับกทมนะครับจุดระบายน้ำมหาชัย สนามชัยมหาชัยนี่ครับระบายได้สิบสองลูกบาศก์เมตรต่อวันวันนี้ระบายได้ศูนย์เมตรต่อวัน ระบายได้ศูนย์ลูกบาศก์เมตรต่อวันท่านจดไปด้วยนะครับเพราะเป็นข้อเท็จจริงที่เอามาจากกทมเลยนะครับ มาดูช่องต่อไปนะครับช่องระบายน้ำของเอ่อระบายน้ำสมุทรปราการ ระบายได้สี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันวันนี้ระบาย สิบหกจุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนี่ข้อมูลอัปเดตณปัจจุบันนะครับ ท่านดูสิครับแล้วอย่างนี้น้ำจะไม่มาประดังมาคั่งอยู่ได้ยังไงครับถ้าใครแน่จริงเดี๋ยวความจริงมาตีแผ่กันนะครับขอสไลด์ต่อไปครับ ท่านดูการสำรวจสิ่งกีดขวางณวันที่ห้าพฤศจิกาสิครับ เห็นไหมครับว่าสิ่งกีดขวางแบบนี้น้ำจะระบายออกยังไง เห็นไหมครับกทมเองก็ไม่เคยรับทราบว่าจะมีมวลน้ำมาขนาดนี้ต้องมาผันน้ำไหลเคยแต่ผันน้ำขังวันนี้เป็นยังไงล่ะครับเจอของจริงเข้าไป นะครับจริงกว่านั้นมีคนไปตั้งข้อสังเกตอีกว่ากทมมีเครื่องสูบน้ำจริงหรือเปล่าหรือแบบว่ากล้อง ไอ้วงจรปิดไปตั้งไว้เฉยๆแต่มันไม่มีตัวตนเห็นไหมครับผมยังไม่อยากกล่าวร้ายถึงขนาดนั้นนะครับต้องให้ความเป็นธรรมท่านหมอสุขุมพันธ์ด้วยนะครับ เอาท่านมาดูนะครับ ปริมาณน้ำท่วมกรุงเทพมหานครณวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ ท่านดูสีน้ำเงินปีกทางขวานะครับสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็คือทางกรุงเทพตะวันออก และทางกรุงเทพด้านตะวันตก สองร้อยหกจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนี่ข้อมูลจากจิสด้าแล้วก็จากหลายหน่วยงานผมเอามาประเมินเฉลี่ยนะครับไม่เชื่อใครคนใดคนหนึ่ง และถ้ากทมระบายน้ำจริงๆนะฮะระบายจริงๆนะฮะ เพียงเก้าวันเท่านั้นนะครับน้ำจะลดจากกทมทั้งหมด แต่ถ้าระบายเต็มประสิทธิภาพอย่างที่ผมนำเสนอนะครับจะใช้เวลาไม่เกินหกวัน ผมมีอีกฉากหนึ่งนะครับที่จริงถ้าระบาย เอาแค่ถึงแค่ครึ่งน่องนะครับหรือว่าให้ถนนโผล่เนี่ยใช้เวลาห้าวันก็จบแล้ว ท่านดูสไลด์ต่อไป ขอเสนอแนะแนวทางการระบายน้ำให้กทมเลยแน่จริงติเขาแล้วก็ต้องเสนอด้วย ผมให้ใช้ช่องระบายน้ำทั้งเจ็ดช่องทางนะทำให้มีประสิทธิภาพโดยเน้นการระบายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลัก แต่ระบายเจ้าพระยาเป็นหลักแล้วมันไม่พอในกทมต้องระบายด้วยโดยมีเป้าหมายเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่กทมให้พ้นวิกฤตคำว่าพ้นวิกฤตคือแค่ไม่เกินถนนรถวิ่งได้นี่พ้นวิกฤตแล้ว ถ้าประเทศไทยเรานี่ท่วมแค่ครึ่งน่องนะคนไทยมีความสุขนะเพราะคนไทยรักน้ำอยู่กับน้ำมานาน ข้อสังเกตท่านดูนะครับ การระบายน้ำของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำได้ไม่เต็มที่มีข้อจำกัด ตรงนี้ผมเขียน question mark ใส่ไว้คำโตๆแต่ไม่กล้าใส่ถามว่าเพราะอะไร สถานีสูบน้ำของกทมยังทำงานไม่เต็มศักยภาพ แล้วบางที่น้ำยังไหลไม่เข้าไปเลยเป็นคลองที่ควรจะมีน้ำเต็มแล้วแต่ไม่มีมีเครื่องสูบใหญ่เริ่มเทิมตั้งรอแต่ไม่มีน้ำมาให้สูบมันเกิดอะไรขึ้น มีสิ่งกีดขวางน้ำคลองต่างๆในกทม
เดี๋ยวนะครับ ท่านท่านท่านศรัณย์
อย่างที่ผมฉายสไลด์ครับ
เดี๋ยวนะครับมีท่านสมาชิกประท้วงนะครับ
ครับ
เชิญ
กราบเรียนท่านประธานสภาครับ กระผมฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกาญจนบุรีพรรคประชาธิปัตย์ครับ ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายนะครับ ผิดข้อบังคับข้อหกสิบเอ็ดครับเพราะท่านต้องอภิปรายอยู่ในประเด็นครับเรากำลังอภิปรายเรื่อง งบประมาณรายจ่ายประจำปีอยู่ครับ ไม่ใช่อภิปรายเรื่องปัญหาน้ำท่วม แก้แบบไหนครับเรื่องงบประมาณครับ
ครับเชิญนั่งฮะ เอ่อท่านท่านศรัณย์ครับ
นะครับ ผมกำลังชี้แจงเรื่องงบประมาณอยู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะท่านท่าน ท่านท่านฟัง นิดหนึ่งนะครับท่านกำลังลำดับเหตุการณ์น้ำท่วม นะครับ แล้วก็ ในช่วงที่ท่านลำดับเนี่ยนะครับท่านใช้เวลาไปประมาณ สิบเอ่อสิบสามนาทีจะสิบสี่นาทีนะครับท่านก็กำลังเล่าถึงเรื่องเหตุการณ์น้ำท่วมคราวนี้ท่านสมาชิกเนี่ยท่านก็ประท้วงว่าไอ้ลำดับเหตุการณ์ของท่านทั้งหมดเนี่ย แล้วท่านลองพูดดูซิว่าไอ้น้ำท่วมของท่านเนี่ยท่านจะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณอย่างไรเอาเข้าเข้าเนื้อหาเราสักนิดนึงว่ามาเกี่ยวข้องกับการบริหารการจัดการที่จะใช้เงินอย่างไรได้ไหมครับ เชิญนะ
ขอบคุณครับท่านประธานนะเกี่ยวเต็มๆเลยครับผมกำลังจะเข้าเรื่องงบที่จริงไม่น่าประท้วงเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่งบแล้ว ผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับอุตสาหกรรมสังคมความมั่นคงเนี่ย มันมีมากมายแต่ผมยังไม่ฉายเพราะว่าจะให้ไปเร็วนิดหนึ่ง การฟื้นฟูหลังวิกฤตนะฮะเศรษฐกิจ แล้วก็เศรษฐกิจโลกก็กำลังกระหน่ำซ้ำเติมเพราะกำลังทรุดโทรมมาก หลักทฤษฎีของเคนเนี่ยต้องเอามาใช้ รัฐบาลจะต้องทุ่มงบอย่างมหาศาลเลยไม่ใช่งบที่นำเสนอนะงบที่ทุ่มต้องกว่าล้านล้านเลยนะครับ มากกว่าหนึ่งล้านล้านแน่นอนอาจจะถึงสองล้านล้านก็ต้องทำเพราะว่าจะเป็นการกระตุ้น จี ดี พี ช่วยให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนได้ขณะเดียวกันนะฮะการกระตุ้นการกระตุ้นนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าที่บอกว่าอย่าไปใช้เลยนะครับไอ้ที่บอกว่ารถคันแรกบ้านคันแรกจริงๆมันเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันเป็นเพียงปัจจัยนิยมไม่ใช่ประชานิยมมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่คนยังไม่มีเลยให้เขามีนะครับมีคำพูดคำหนึ่งต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะท่านประมวลสภาวสุพูดไว้นานมากผมถูกใจคำนี้มากเขาบอกครั้งนี้เพื่อประชาชนดังนั้นผมจึงถามว่าถ้าเราจะทุ่มงบเพื่อประชาชนจะเป็นไรไปฮะใส่ไปเลยครับ วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้เป็นโอกาส เราจะมีการจัดตั้งนะครับการบูรณาการหน่วยงานเรื่องน้ำใหม่หมดเลยประเทศไทยจะกลายเป็นสีเขียวเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังว่าคืออะไรผมจะไปเร็วนิดหนึ่งนะฮะ มาดูแนวคิดการบริหารจัดการนะก่อนจะถึงงบประมาณนะฮะ ถ้าบอกว่าใช้งบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วไม่บอกว่าทำอะไรเลยเนี่ยมันก็ไม่แฟร์ท่านดูนะครับแนวคิดการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบใหม่ผมเรียก Thailand Order กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาชาติเลยนะครับในระยะยาววันนี้ต้องมองด้วยว่าธรรมชาติเปลี่ยนแปลงแบบนี้ยุทธศาสตร์ชาติจะไปยังไง ไม่ใช่คุณยังกำหนดชาติแบบเดิมแต่ว่าธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วไม่สอดคล้อง จัดวางระบบผังประเทศใหม่ทั้งผังเมืองผังน้ำและผังป่าให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาชาติใหม่ มองให้สอดคล้องกันเลยนะครับจัดโครงสร้างหน่วยงานรับผิดชอบธรรมชาติภัยพิบัติที่พร้อมจริงผมเรียกว่า organic structure ให้ฉายสไลด์ต่อไปนะครับที่เป็นวงกลมๆนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมานี่แหละครับคือ organic structure ท่านดูวงกลมสีฟ้าข้างในนะครับผมบอกว่าสถานการณ์ทั่วไปเนี่ยกระทรวงน้ำหรือก็ดีกระทรวงปภก็ดีดูแลได้เอาอยู่แล้วครับไม่ต้องไปหาใคร แต่สถานการณ์ลุกลามใหญ่โตในวงที่สองสีเทาเขาบอกสถานการณ์รุนแรงระดับชาติต้องใช้ทุกหน่วยงานใช้พรบสามหนึ่งอะไรก็ต้องว่ากันไปหรือจะมีมากกว่านั้นถ้าสถานการณ์รุนแรงในระดับโลกนะครับสหประชาชาติหรือข้อตกลงร่วมมันก็ต้องมีอันนี้จึงเรียกว่า organic structure เพราะมันสามารถยืดหยุ่นได้เวลาไม่มีเหตุก็ไม่ต้องไปใช้มากมันจะเปลืองงบประมาณ จัดตั้งกระทรวงน้ำเพื่อบูรณาการแก้ไขน้ำทั้งระบบประกาศเมกะโปรเจกต์นะครับประกาศสักทีนะครับไอ้น้ำแห่งชาติเนี่ย นะครับแล้วทำเอาฮอลแลนด์โมเดลมาก๊อปปี้ก็ยังได้ซึ่งเราอย่าไปเสียดายเลยเพราะว่านี้เราช้าเนี่ยธรรมชาติมันจะแซงเรา ท่านดูปัญหาน้ำทั้งระบบนะครับสไลด์ต่อไปเลยครับเร็วแล้วฮะ ท่านดูนะครับตั้งแต่น้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเสีย น้ำอุปโภคบริโภคน้ำปัจจัยผลิตการเกษตรก็ดีอุตสาหกรรมก็ดี
ขออนุญาตนะ ท่านท่านศรัณย์ขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึง
ปิดแล้วฮะจบแล้วฮะ
ทางวิปของรัฐบาลแจ้งมานะครับว่าท่านได้ใช้เวลาเกินสมควรแก่ที่กำหนดไว้แล้วนะครับ
เอาคณะสรุปเลยครับขอสรุปแล้วครับ
เชิญนะ
สรุปเลยนะครับ เสียดายนะครับเอาสั้นๆเลยนะครับ ถ้าทำได้นะฮะบูรณาการน้ำน้ำได้เนี่ยนะจะดีมากฝนตกลงมาร้อยหยดวันนี้เราเก็บใช้ได้เจ็ดหยด นะครับต่อไปผมจะพยายามทำให้เก็บได้ยี่สิบหยดอันนี้สรุปเลยนะครับนี่คือเมกะโปรเจกต์ใช้เงินแค่ประมาณหนึ่งล้านล้านเท่านั้นครับ งบประมาณที่ท่านดูท่านดูนะครับขอสไลด์งบประมาณขึ้นเลยนะครับ เสียดายเวลามีจำกัดมากงบประมาณปีห้าห้านะครับตั้งไว้สองล้านสามแสนแปดหมื่นล้านล้าน นะฮะปรากฏว่าเกี่ยวกับเรื่องน้ำทั้งหมดเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยมีอยู่แค่นี้ นะครับผมไม่ลงรายละเอียดละรวมภัยพิบัติด้วยนะฮะหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดล้านบาทนะครับล้านล้านนะครับ ท่านดูสิครับว่าตัวเลขมันสมดุลแค่ไหน และงบประมาณในปีห้าเอ่อข้อท่านดูข้อที่สามเลยนะครับงบประมาณที่จะจัดทำพัฒนาแหล่งน้ำจริงๆมี เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะจุดสองล้านบาท ท่านเห็นไหมครับว่ามันไม่สอดคล้องเลยนะครับ และปัญหาประเทศวันนี้นะฮะความล้าหลังนะอาจจะถูกแซงทั้งลาวทั้งพม่าเขมรมาจ่อแล้วนะครับ นะขาดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีกระทบสังคมเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงสเปซนี่คือสังคมเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงนะผมย่อๆนะครับขาดยุทธศาสตร์การพัฒนาชาติระยะยาวอย่างชัดเจน ขาดประสิทธิภาพการบริหารจัดการงบประมาณเสียโอกาสเกิดความเสียหายมีการรั่วไหลขาดงบฟื้นฟูเยียวยากู้วิกฤตหลังน้ำท่วมขาดงบพัฒนาเมกะโปรเจกต์น้ำแห่งชาติ ผมถามว่าเงินเหล่านี้เราต้องใช้เป็นล้านล้านแต่วันนี้หลายคนไปพูดถึงเรื่องกู้ผมถามคำเดียวว่าทำไมต้องกู้ ผมกำลังเสนอแผ่นนี้นะสุดท้ายเลยครับเสนอยิงขึ้นมาเลยฮะ PowerPoint แผ่นสุดท้ายครับ ขอให้คนไทยทั้งประเทศจับตาดูนะครับว่าผมกำลังจะพูดอะไร เชื่อไหมครับประเทศไทยเรามีบ่อน้ำมันบ่อใหญ่นะครับมีเงิน สิบจุดแปด ล้านล้านบาท ไม่ใช่น้ำมันนะครับเป็นเงินที่เขาเรียกเงินนอกงบประมาณ ท่านดูนะรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ระบุชัดเลยนะครับรายได้เงินของหน่วยงานของรัฐใดที่ไม่ต้องนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน ให้หน่วยงานของรัฐนั้น ทำรายงานการรับและจ่ายเงินดังกล่าวเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เมื่อสิ้นปีงบประมาณทุกปีและให้คณะรัฐมนตรีทำรายงานเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาต่อไปตรงนี้ผมไปค้นมาแล้วมีเงิน สิบจุดแปด ล้านล้านที่ไม่เข้าระบบนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามีเวลาผมจะชำแหละสรุป ยังไม่มีมนุษย์คนใดในโลก ที่เอาชนะธรรมชาติได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมชาติที่กำลังพิโรธ ส่งมวลน้ำยิ่งใหญ่นับแสนล้านถาโถมโจมตีประเทศไทยทั้งประเทศ ครั้งประวัติศาสตร์ แล้วนายกหญิงยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นใคร ต่อให้ผู้นำโลกที่ยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ไม่อาจเอาชนะธรรมชาติที่กำลังพิโรธได้ ผมจึงอยากขอวิงวอนทุกฝ่ายนะครับ โปรดให้กำลังใจประเทศไทย โปรดให้กำลังใจผู้ประสบภัย โปรดให้กำลังใจทุกคนทุกหน่วยงาน ที่เขาทุ่มเทช่วยเหลือภัยพิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านทำดีที่สุดแล้ว เหลืออย่างเดียวทั้งนั้นยังไม่ได้สร้างภาพ และวันนี้ธรรมชาติยิ่งใหญ่ไม่มีใครเอาชนะได้โปรดให้กำลังใจพวกเขาทุกคนด้วยเถอะครับขอบคุณครับ